ด่วนครับพี่น้องอสสสม จากผู้จัดการฌกสสมนะครับ แจ้งด่วนครับเมื่อตอนค่ำๆของวันนี้เอง เรียนสมาชิกสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับพรุ่งนี้ สิบห้า สิงหาคม หกหก สมาคมจะหักเงินจากบัญชีของสมาชิกเพื่อชำระเงินสงเคราะห์ของเดือนสิงหาคม หกหก นะครับโดยธนาคารจะเริ่มหักประมาณเวลา ศูนย์สาม นาฬิกานะครับของวันที่ สิบห้า สิงหาคม ท่านที่ทราบว่ามีเงินในบัญชีไม่พอให้หักและตั้งใจจะนำเงินเข้าบัญชี ในเช้าวันที่ สิบห้า สิงหาคมนั้น จะเป็นการไม่ทันการหักของสมาคมนะครับท่านจะต้องนำเงินเข้าบัญชี เอาไว้ภายในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมก่อนเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาครับจึงแจ้งมาเพื่อโปรดทราบ เป็นการสื่อสารจากท่านผู้จัดการฌกสอสมนะครับ ท่านแจ้งมาอย่างเร่งด่วนเลยนะครับ ส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องอสสอสม ให้รีบดำเนินการนะครับสำหรับท่านที่มีการค้างชำระนะครับโดยเฉพาะ มีจดหมายทวงถามตามสองรอบแล้วถ้าส่งไม่ทัน ก็จะเอารายชื่อเข้าคณะกรรมการและก็มีผลทำให้ขาดการเป็นสมาชิกภาพทันทีเลยครับพี่น้องครับดังนั้นนะครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อด้วยเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงครับพี่น้องครับ ก็รีบนำเงินเอาเข้าให้เรียบร้อยโดยเฉพาะของคู่สมรสครับพี่น้องครับตรงนี้แหละครับบางทีดูกันไม่ถ้วนทั่วดูกันไม่ไม่ดีนะครับ แล้วก็ลืมกันแล้วก็ทำให้เลยการหักนะครับพี่น้องครับฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อด้วยนะครับพี่น้องครับ ข่าวจากท่านผู้จัดการฌกสอสมนะครับวันนี้หมอชาติเอามาสื่อสารมาพบปะพูดคุยแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ